โดดโดดโดด
เป็นปลาทับทิมนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้ผมก็พาออกมาตกปลา บ่อเหมาเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็น บ่อเหมารวมพลคนหน้าดินนะครับตกได้เฉพาะหน้าดินนะครับค่าคัน100 บาทปลาออกฟรีทุกชนิดไม่ต้องชั่งนะครับ100 บาทครับผม ก็จะลงเบ็ดทั้งหมด2คันนะครับเหมือนเดิม ก็เรามา EP ที่แล้วเราก็ได้ พวกปลาทับทิมนะครับวันนี้มาซ้ำครับผม สูตรเหยื่อก็จะเป็นสูตรที่ทำลงคลิปใน EP ที่แล้วนะครับมันก็เหลืออยู่ประมาณเท่านี้ครับผม เป็นเหยื่อเหลือ จาก EP ที่แล้วนะครับวันนี้เป็น วันอาทิตย์ที่10 เดือนธันวาคมนะครับ2566 เหมือนเดิมนะครับวันนี้ใช้คัน ของเรียวโกะ วอลเลย์เมาส์นะครับ คัน7ฟุตนะครับเพราะว่าผมตีระยะไม่ไกลนะครับ แล้วก็ใช้คัน weight อ่อน weight 6-12นะครับเพราะว่าเป็นงานพวกปลานิลปลาทับทิมยี่สกก็มีนะครับแต่เหยื่อเรา ก็กินทุกปลานะครับ สายเอ็นก็ยังใช้ ไทลีนสายเต็ม12 ปอนด์นะครับตะกั่ว10 กรัมนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อครับก็จะโหลดอุปกรณ์ให้มันเล็กนะครับลูกหมุน เบอร์8นะครับลูกหมุน รอก จะเป็นของอาชิโน่นะครับ เบอร์ 2,000 ราคาก็อยู่ที่ราคา300 กว่าบาทนะครับเป็นรอกราคาถูกแต่ก็ชื่อว่าใช้งานได้ดีครับผม เสียงรอกก็โอเคครับผมอาชิโน่ ราคา300 กว่าบาทนะครับ ดวงเบ็ดวันนี้ผมจะใช้เป็นของ VBS นะครับ 0.8 นะครับก็ มาถ้า ปลาทับทิมมันจะไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณไซส์3ตัวโลนะครับประมาณนี้ครับผมก็ใช้ดวงเบ็ดที่มันเล็กลงครับผม สำหรับบ่อนี้เปิดให้ตก 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับสำหรับใครจะมาก็ดูแผนที่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับ สำหรับสูตรเหยื่อก็อยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับเป็น สูตรที่ตก EP ที่แล้วครับผมนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะครับก็จะ7 โมงแล้วครับ6 โมง 40 กว่านานาก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังว่างเยอะอยู่ครับผม บ่อ33 ไร่นะครับก็จะติดทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีมากครับผมตอนเช้า ก็จะประมาณนี้นะครับ จะสุดลูกหูลูกตา นี่นะครับนานาก็เริ่มทยอยกันเข้ามาส่วนมากปลาจะอยู่โซนหน้าบ่อเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับผม สายๆมาคนน่าจะเข้ามาแน่นนะครับห้องน้ำจะอยู่บริเวณกลางบ่อ และก็หน้าบ่อนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ปลาทับทิมจะเป็นปลาฝูงนะครับก็ต้อง เหยื่อออกกลิ่นคาวๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นไข่ไก่2 ฟองครับผม ก็ เรียกปลาทับทิมครับผม ปลาทับทิมปลานิลปลายี่สกกินหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นเม็ดโฟม2 ดวงเลยนะครับ ไม้แรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว ก็จะมีตัวล็อกคันนะครับกันคันพุ่งนะครับจะประมาณนี้ครับเป็นแบบที่ว่าโยกได้นะครับ ปรับระดับหมุนซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้จะประมาณนี้ครับผม มาแล้วแต้มแรก แต้มแรกมานะครับ เป็นปลานิลไซส์ ประมาณนี้นะครับ ไซส์ประมาณ3ตัวโลนะครับ แต้มแรกครับผม ปลานิลลงน้ำ
โอ้ยโอ้ย โยกไปแล้วรถดี เรียบร้อย เอาสองคันเลย
โอ้เล่นหา
โอ้มันพันกัน
โอ้เล่นหาเพื่อนเนาะ โอ้
เล่นยังจียีโซกแน่นอน
ยังตักได้อยู่ ยังเมื่อย
เรียบร้อย
มาแล้ว ยีสกก็จะไซส์นี้ครับผม
เรียบร้อย
ก็จะเป็นแต้มที่3นะครับ นินเข้ามา2แล้วนะครับนิน2ยี่สก1ครับผมเช้าๆเลยครับผม
750
โอ้อันเจองูแล้วแต่ที่เขาไปหลายๆนะ
แม่นครับ
นี่ไงนะโอ้
เป็นรอบนี้1,900บ่
ไววะแพงพูดเลย เอาคันละ100ไปเลยเนี่ยน่าจะมืด
กินพ่อป้อนกินพ่อหลิวเลย
โอ้จะเก็บคันนั้นเอาก่อน เปลี่ยนเมียคันนั้นนะความหมาย
กินพอดีเลย
ผู้ดี อย่าไปหาเจ้าเนี้ยมา ลิมโบลิมโบ
วันนี้ไง
มาแล้วลิมโบมาแล้ว โบมาแล้ว มาแล้ว ก็ มาแล้วครับไซส์นางฟ้านะครับไซส์ดันโลนะครับจะประมาณนี้ครับผม ปวดผิดสีหรือเปล่า
เอาอันนี้มาก่อนครับ
<laughs>
นาทีมนาทีม นาทีม
ย่างบินมาได้เดี๋ยว
คันไหน คันแรกพี่
กันแรกว่ะ
ครับ
เมื่อไปแล้วบอก
วออยู่
คือดึงบ่แฮงคือทรงปนินแท้
วันนี้น่ะ นิ้นเขาดี
ประมาณนี้นะครับไซส์ปลานิลครับผม สุดยอดครับผมเข้าเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยอยู่ใส่
กดไปคันลง
โอ้ยใส่วัฒนัดเว้ย
ตักเลยเดี๋ยวยกเรื่องคันลงไป
โอ้หนักเลย
เอ็กมันรุ่นเนาะ
โอ้ยวัฒนัดนะใส่
ได้ตัวสองตัว
เรียกว่าใส่ได้แต่มันเข้าแล้ว
รอ
ตอนยังแงกยังแงกเดี๋ยวบ่ดึง
นั่นแหละแยกๆกันทับทิม สาวเบิ่งหมู่บ้าน ผู้หนึ่งหมุนขวาผู้หนึ่งหมุนซ้ายอยู่เนาะ เวลาข่อยไปดึงเบ็ดให้หมู่กันยาก ข่อย ถนัดขวาเด้แต่ข่อยหมุนซ้าย ตอนตกปลานั่นพี่ชายพาหัดหมุนซ้ายมาก็เลย ติดเลยบัด
เลยติดใต้ไปเลย
ติดซ้ายไปเลยหมุนขวาบ่เป็น คนถนัดขวาเห็นด้วยนี่ติดขวา
มีใครตีไปใช้ปากปือยัง
ยังเมื่อวานมากันเยอะก็ไม่มีใครตีเมื่อวาน งานอะไร
รอด
มีซบเลย ช่วยนินวะ
นิ้นบ่
นิน
โอ้อันนี้ของดี กุ้งสดว่ะชิม
เดี๋ยว บอกกุ้งอยู่หลัง กุ้งอยู่หลังใต้
โอ้
เม็ดโฟม เม็ดโฟม ก็จะเข้าเรื่อยๆนะครับปลานิลก็ไซส์สวยเลยครับผมจะประมาณนี้นะครับ นวลจันทร์ครับผม ใส่ประมาณดันสอง โอ้
สองคันเลยว่ะนี่
เว้นเล่นหากันบ่ มาแล้วสีแดงบัน
สีแดงว่าเราว่ะเนี่ย เออ
มากันได้
มาแล้วโอ้แดงเป็ด
มาแล้วมาแล้ว
แดงงามแต่ว่าตัวนี้
จักโมงลำบากนี่มันสิเที่ยงแล้วบ่
ไปเบิ่งมัน10 โมง
ทับทิมตัวแรกมาเลยครับก็จะประมาณ10 โมงกว่าๆนะครับเพิ่งเข้ามาตัวแรกทับทิม ที่เหลือมีแต่ปลานิลนะครับ ก็พอดีกินติดต่อกันเลยนะครับพอดีผม กลับกล้องไม่ทันครับผมก็จะเป็นปลานิลครับผม ฟองไว้ฟองไว้
จอดไว้
มาจนส่งแตกเป้า เป็นเอาโหลดงาน อยู่ไหม
อยู่อ่ะ
ก้าวไกลก้าวไกล
เออ เอาแล้วจากวันนี้นี่ก็เริ่มมา
มาแล้ว ก้าวไกล มาแล้วก้าวไกลก้าวไกล ครับทีมตัวที่สองนะครับ
จับจับ
โดดโดดโดด โอ้พี่ก้องเขาเดียวว่ากันนะ โอ้ทับทิมเหรอทับทิมโดดน้ำเลย โดดขึ้นว่าเป็นปานุนจัด
เอ้าเมื่อกี้ผมมาปั่นรถจันทร์นั่นน่ะนะทีม
เออเขาก็ว่าปานุนจัดมันโดด
โดดน้ำปักสูงเลยอ่ะ
แต้ม3ครับผมทับทิมแต้ม3นะครับ สวยงามครับผม โอ้บานปุ๊บ
อืมอืม
ย้อนมา ก้าวไก่
อยู่วันอาทิตย์
ก้าวไก่วะอยู่ พุทธปนินวะ โมเป็นก้าวไก่ โอ้ก้าวไก่อยู่พี่สองตัวอยู่ฝั่งดิ
เดี๋ยวร้อนๆมันก็ลงน้ำลึกเลยนะ
ยี่โซโกนี่ดีนะ ดีแล้วเหรอวะ นี่แหละซึ่งเขาดีเว้ยว่า นิ่ง
มีผสมให้เบิ่งอยู่นะแต่เป็นผลไม้รวมล่ะแต่ผสมคนละแบบที่เคยตก
มาเลย
ทับทิมสยาม ทับทิมสยาม ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกของช่วงบ่ายนะครับปลาเป็นปลาทับทิมนะครับ แล้วอยู่แล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง พอดี เกือบ พอดี
ว่า โอ้เกือบมันเนี่ย
พูดมาเป็นฝูงมันไล่มาว่ะ งูมันไล่มา
มันมาบ่ โอ้กินแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย ผมก็อยากได้แบบนี้นะคือบ่ได้
ไซส์นี้ครับผม พอส่งบ่ายอีหลี ที่เมื่อวาน
ทันบ่
บ่ทันเนาะ ผมเขาฟัง โอ้ยได้
ติดอยู่อ่ะ
ก้าวไกล
โอ้ เก่าไกลอีกแล้ว โอ้หมันปลานิลหมันเก่าไกลนี่ทันทีบ่ เออเป็นมันไม่ได้กินกัน
ไซส์นี้นะครับ ปลาทับทิมครับผม
มันโกงเลย
เซ็ตแค่พันย้อน
นั่นยังอยู่ด้วยนะ ได้ปะ อยู่
เข้าไป
เออ ทีมวันนี้มีแต่นินกับเก้าไก่อย่างเดียว
มาตั้งมาได้นะน้อยตั้ง พูดเลยไล่มาตัวหนึ่ง ตามโมมา10 คน น้ำกระจายนะครับ ฝักยาวนี้ ยอมเสร็จ
ใจเย็นแน่ มันยังไม่ยอม เล่นนานเล่น
เป็นยี่สกนะครับ ไซส์สวยๆครับผม อยากหอยอีกฝั่ง ก่อนนะ นะ คือนิ่งไปคือกัน นิ่งกับซัด คือเก่า อุ้ยอยู่เฉย
อยู่บ่
เออย้อน
ยิงยอดมาเลยดิ
ย้อน
ก้าวไกลมาก
ก้าวไกล
สัตว์เลย ก็สัตว์หลายรอบแล้ว โอ้โหมันสัตว์
เต็มปาก เปิดกล้อง ประมาณนี้ครับผม ทับทิมครับผม ก็ช่วงนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายนะครับ วันนี้ก็กินเรื่อยๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นปลานิลนะครับ ตอนเช้าจะเป็นพวกปลานิลครับผมตอนเช้าได้ปลาทับทิมแค่3นะครับที่เหลือก็มาได้ตอนบ่ายนะครับ สำหรับเหยื่อสูตรนี้ก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครอยากมาก็ ดูพิกัดตรงคอมเมนต์แรกนะครับกับสูตรเหยื่อครับผม ก่อนจะไปรับชมผลงานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel เลยนะครับ ก็ไปดูผลงานรวมวันนี้เลยกันนะครับ ว่าได้เยอะได้น้อยเพียงใดครับผม ก็ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ก็มีทับทิมก็ ปลาทับทิมเกือบ10นะครับ ปลานิลก็จะประมาณเกือบ10เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ยี่สกมามีอยู่แต้มเดียวนะครับ ปลานิลก็ไซส์ใหญ่ ไซส์ประมาณ3ตัวโลแล้วก็มีไซส์ดันโลครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ปลาทับทิมมา10แต้มนะครับปลานิล2 4 6 8 10ปลานิลก็10โอ้เท่ากันพอดี ปลานิลก็10แต้มนะครับมีแต้มสวยอยู่ครับผม ประมาณนี้นะครับ ทับทิม10แต้มปลานิล10แต้มยี่สก1ครับผมก็สำหรับคลิปวันหยุดผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับปลาวันนี้ก็ถือว่า ก็ยังพอได้อยู่ครับผมค่าคันคันละ100 บาทนะครับวันนี้เราก็จ่ายแค่200ก็คุ้มอยู่ครับผมได้ปลาทับทิมมา10แต้มปลานิล10แต้มนะครับยี่สกแต้มหนึ่งครับผมสำหรับ หมาย เป็นบ่อเหมานะครับบ่อรวมพลคนหน้าดินนะครับชื่อบ่อจะประมาณนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ บ่อเปิด7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ